หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้าประโยค มาตุฆาต ปิตุฆาต มาตุฆาต ปิตุฆาตนี้ ได้แก่การฆ่ามารดาบิดา ก็มาตุฆาตกรรมฆ่ามารดาที่จัดว่าเป็นอนันตริยกรรมนั้นย่อมหมายเอาเฉพาะฆ่ามารดาบังเกิดเกล้าเท่านั้น ถ้าฆ่าแม่เลี้ยงฆ่าแม่นมฆ่าแม่ยาย จะได้เป็นอนันตริยกรรมก็หาไม่ได้ ถึงปิตุฆาตคือการฆ่าบิดาก็เหมือนกัน ที่จัดว่าเป็นอนันตริยกรรม ก็หมายเอาเฉพาะฆ่าบิดาบังเกิดเกล้าเท่านั้น ถ้าฆ่าพ่อเลี้ยงฆ่าอาฆ่าพ่อตา จะได้เป็นอนันตริยกรรมก็หามิได้ ในกรณีแห่งปิตุฆาตกรรมนี้ ถึงไม่รู้จักเลยว่าเป็นบิดา หากว่าฆ่าเสียก็เป็นอนันตริยกรรม ยกตัวอย่างเช่น บุตรแห่งหญิงแพทย์สยาคือโสเพณี ไม่รู้ว่าใครเป็นบิดา ภายหลังได้ทำการฆ่าบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นบิดาแห่งตน เพราะตนเกิดด้วยสัมภวราคะแห่งบุรุษผู้นั้นโดยไม่รู้ อย่างนี้ก็คงเป็นปิตุฆาตคือต้องอนันตริยกรรม ถ้าลูกเป็นมนุษย์แต่บิดามารดาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ลูกที่เป็นมนุษย์นั้นฆ่าเสียซึ่งบิดามารดาที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้ไม่เป็นอนันตริยกรรม ลูกเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ตัวบิดามารดาเป็นมนุษย์ ลูกที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นฆ่าเสียซึ่งบิดามารดาผู้เป็นมนุษย์ อย่างนี้ก็ไม่เป็นอนันตริยกรรม ลูกเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ่อแม่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ลูกที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นฆ่าพ่อแม่ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานเสีย อย่างนี้ก็ไม่เป็นอนันตริยกรรม คือจะกำหนดว่าเขาจะต้องไปตกนรกในชาติต่อไปอย่างแน่นอนตามอำนาจแห่งครุกรรมฝ่ายอกุศลที่เรากำลังกล่าวถึงกันอยู่นี้หาได้ไหม โดยที่เมื่อเขาตายจากชาติที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นแล้ว เขาอาจจะไปเกิดในสุคติภูมิเช่นเทวโลกได้ก่อน ภายหลังจึงไปตกนรกทนทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสเช่นเดียวกับต้องอนันตริยกรรม ลูกเป็นมนุษย์บิดามารดาก็เป็นมนุษย์ การเมื่อบุตรประทุษร้ายบิดามารดาให้ถึงแก่ความตายนั้น เพศบิดามารดาเป็นมนุษย์ตั้งอยู่โดยปกติ มิได้กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปอย่างนี้ จัดเป็นอนันตริยกรรม ลูกเป็นมนุษย์บิดามารดาก็เป็นมนุษย์ การเมื่อบุตรประทุษร้ายบิดามารดาให้ถึงแก่ความตายนั้น เพศบิดามารดากลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไป อย่างนี้ไม่เป็นอนันตริยกรรม แต่ว่าโทษนั้นหนัก ต้องตกนรกได้เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสช้านานเท่ากันกับอนันตริยกรรม รวมความว่า จะเป็นปิตุฆาตมาตุฆาตต้องอนันตริยกรรมได้นั้น เฉพาะแต่บิดามารดาเป็นมนุษย์และบุตรผู้ฆ่าก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเท่านั้น ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกันฆ่ากันตามวิสัยแห่งสัตว์เดรัจฉานก็หาเป็นอนันตริยกรรม ในกรณีมาตุฆาตปิตุฆาตกรรมนี้ ยังมีข้อที่ควรจะทราบซึ่งท่านกล่าวไว้อีกดังนี้ คือ เมื่อบุคคลเข้าไปสู่ป่า มีเจตนาว่าจะสังหารแพะซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นมารดาแต่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นแพะ จึงพุ่งหอกแทงมารดานั้นจนถึงแก่ความตาย อย่างนี้ก็เป็นมาตุฆาตต้องอนันตริยกรรม เห็นบิดาแต่จิตสำคัญมั่นหมายว่าเป็นแพะ จึงพุ่งหอกแทงบิดานั้นจนถึงแก่ความตาย อย่างนี้ก็เป็นปิตุฆาตต้องอนันตริยกรรม จิตที่ไม่รู้ว่าเป็นบิดามารดา สำคัญมั่นแต่ว่าเป็นแพะนั้น ไม่อาจจะคุ้มบาปคุ้มกรรมได้ เพราะเหตุที่ยกเอาวัฏกะเจตนาในการเมื่อยกศาสตราขึ้นแทงนั้นเป็นหลักเป็นประมาณ ฉะนั้นจึงต้องเป็นอนันตริยกรรม เมื่อบุคคลเข้าสู่สมรภูมิกระทำสงครามปราบปรามหมู่ปัญจมิตร เห็นทหารที่เป็นปัญจมิตรมันมุ่งตรงมาเฉพาะหน้า แล้วก็เห็นบิดาของตนตามหลังเจ้าทหารศัตรูนั้นมา ให้บังเกิดความขัดใจเป็นนักหนาว่า บิดาของตนเป็นพวกปัญจามิตรเป็นกำลังอุดหนุนของปัญจามิตรก็เจ็บใจ ปล่อยลูกธนูไปหมายใจจะให้ลูกธนูนั้นเสียบแทงตลอดร่างกาย แห่งทหารข้าศึกนั้นแล้วให้ทะลุไปเสียบแทงร่างกายของบิดา ปรารถนาจะฆ่าเสียทั้งสองคน เมื่อลูกธนูนั้นแล่นไปเสียบแทงตลอดร่างกายทหารข้าศึกนั้น แล้วทะลุไปเสียบแทงร่างกายแห่งบิดาสมด้วยอัธยาศัยที่มุ่งหมาย บิดานั้นตายไปตามความปรารถนา อย่างนี้บุรุษผู้ยิงนั้นเป็นปิตุฆาตต้องอนันตริยกรรม ถ้ายักษ์และเปรตแปลงเพศเป็นบิดาของทหารกล้าผู้แม่นธนู แต่ว่าอยู่ในฝ่ายปัญจามิตร ทหารกล้าผู้นั้นครั้นเห็นยักษ์และเปรตซึ่งแปลงเพศเป็นบิดาก็สำคัญว่าเป็นบิดา แล้วให้บังบังเกิดความเจ็บใจว่า บิดาเป็นอริร้ายใครจะสังหารเสียให้ตาย จึงยิงยักษ์และเปรตซึ่งอยู่ในเพศแห่งบิดานั้นตาย อย่างนี้ไม่เป็นปิตุฆาตไม่ต้องอนันตริยกรรม แม้ในกรณีที่สัตว์เดรัจฉานมีฤทธิ์ซึ่งแปลงกายเป็นบิดา เมื่อทหารกล้าฆ่าสัตว์เดรัจฉานนั้นตายด้วยความเจ็บใจว่าบิดาเป็นฝ่ายอริร้าย อย่างนี้ก็ไม่เป็นปิตุฆาตกรรม ไม่ต้องอนันตริยกรรม เมื่อบุคคลเห็นบิดาปลอมตัวมาปล้น สำคัญว่าเป็นโจร หารู้ว่าเป็นบิดาไม่ แล้วจึงทำการฆ่าบิดานั้นเสียด้วยสำคัญว่าเป็นโจร อย่างนี้จัดเป็นปิตุฆาต ต้องอนันตริยกรรม ถ้าโจรที่ปล้นนั้นมีรูปร่างเหมือนบิดาและฆ่าเสียจนตาย ภายหลังเกิดความโทมนัสเสียใจเป็นอันมาก ด้วยสัมพันธ์สำคัญผิดคิดว่าตนฆ่าบิดาตายเสียแล้ว อย่างนี้ไม่จัดเป็นปิตุฆาตไม่ต้องอนันตริยกรรม ยักษ์และเปรตแปลงเพศเป็นบิดามาประทุษร้ายตน เกิดความโทมนัสขัดแค้นขึ้นมา จึงฆ่าเสียจนตาย ทั้งๆที่เห็นว่าเป็นบิดา โดยหารู้ไม่ว่าเป็นยักษ์เป็นเปรตแปลงเพศมา อย่างนี้ก็ไม่จัดว่าเป็นปิตุฆาต ไม่ต้องอนันตริยกรรม สัตว์เดรัจฉานที่มีฤทธิ์สามารถจำแลงแปลงกายได้ เช่นนาคและครุฑนั้น เมื่อมันจำแลงแปลงกายมาให้เหมือนบิดา และย่ำยีบีทาให้ได้รับความโทมนัสขัดแค้นใจ อดกลั้นโทโสไม่ได้ ก็เลยฆ่าเสียจนตาย ทั้งๆที่เห็นว่าเป็นบิดา โดยหารู้ไม่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานมีฤทธิ์จำแลงแปลงกายมา อย่างนี้ก็ไม่จัดว่าเป็นปิตุฆาต ไม่ต้องอนันตริยกรรม ในอานัตติกปัก คือในกรณีแห่งการใช้ให้ฆ่านั้น บุคคลใช้ให้คนอื่นฆ่ามนุษย์คนหนึ่งจนถึงแก่ความตาย ถ้าผู้ตายเป็นบิดาของบุคคลผู้ใช้ให้ฆ่า ผู้ใช้ให้ฆ่านั้นเป็นปิตุฆาตต้องอนันตริยกรรม ส่วนผู้ฆ่านั้นได้บาปตามตำแหน่งที่ฆ่ามนุษย์ ไม่จัดเป็นปิตุฆาตไม่ต้องอนันตริยกรรม ถ้าผู้ตายเป็นบิดาของผู้ฆ่า ผู้ฆ่านั้นเป็นปิตุฆาตต้องอนันตริยกรรม ส่วนผู้ใช้ให้ฆ่าย่อมได้บาปตามตำแหน่งที่ฆ่ามนุษย์ แต่ไม่เป็นปิตุฆาตไม่ต้องอนันตริยกรรม เมื่อบุคคลเห็นหอกเห็นดาบแปดเปื้อนไปด้วยคราบโลหิต จึงบังเกิดความคิดขึ้นว่า จะเช็ดโลหิตที่ติดหอกดาบออกเสีย จึงจับเอาหอกและดาบนั้น เสือกเข้าไปที่ลอมฟางและกองใบไม้ บังเอิญบิดาหรือมารดาแห่งตน นอนหลับสบายอยู่ในลอมฟางและกองใบไม้นั้น เมื่อถูกอาวุธที่บุคคลนั้นเสือกแทงเข้าไป ก็มีอาการดิ้นอุตลุดทุรนทุราย แล้วบุคคลนั้นก็รู้ถนัดใจว่าถูกสัตว์อะไรเข้าให้แล้ว มีจิตประวัติไปในการบาป เจตนาที่หยาบเป็นวัฏกะเจตนาบังเกิดขึ้นแก่เขาในขณะนั้นว่า จะเป็นสัตว์อะไรก็ช่างหัวมันเถิด เราจะแทงสัตว์นี้ให้ตายให้จงได้ คิดร้ายดังนี้ก็กระหน่ำแทงเข้าไปใหม่ จนสัตว์ในลอมฟางหรือกองใบไม้นั้นหยุดดิ้นนอนนิ่งสนิทเพราะตายแล้ว เขาจึงเข้าไปเพิกลอมฟางหรือกองใบไม้นั้นดู พอรู้ว่าเป็นบิดาหรือเป็นมารดาแห่งตน ก็ร้องไห้บังเกิดความโทมนัสเศร้าเสียใจเป็นนักหนา อย่างนี้ถ้าผู้ตายเป็นมารดา บุคคลนั้นก็เป็นมาตุฆาตต้องอนันตริยกรรม ถ้าผู้ตายเป็นบิดา บุคคลนั้นก็เป็นปิตุฆาต ต้องอนันตริยกรรม